สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ห้าในเทศกาลธรรมดานะครับ เราพูดกันเรื่อยๆว่าตอนเริ่มต้นปีพิธีกรรมนี่อยู่ในสัปดาห์ที่ห้าเองปีพิธีกรรมในศาสนาคริสต์มีสามสิบสี่สัปดาห์นะครับพูดถึงเทศกาลธรรมดาไม่รวมคริสต์มาสไม่รวม มหาโพธิปัสกา แล้วเราอยู่ในสัปดาห์ที่ห้าก็เริ่มต้น การเริ่มต้นพ่อก็พยายามจะให้ จินตนาการเราว่าเรากำลังเริ่ม เดินตามพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงเริ่มเทศสอนพระองค์รับพิธีล้างจากท่านยอห์นในสัปดาห์ที่หนึ่งเทศกาลธรรมดาและพระองค์ก็ เริ่มเทศสอนเราก็ตามพระองค์ไปฟังพระองค์ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง อาทิตย์ที่แล้วพระองค์ก็ออกจากศาลธรรมเมืองนาซาเรตบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์นะครับผู้คนก็รู้สึกว่าไม่เชื่อพระองค์ก็ไม่ได้ทำอัศจรรย์อะไรมาก พอมาถึงสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์นี้เรากำลังจะตามพระเยซูเจ้าไปอีกลองฟังดูนะครับว่าพระองค์เสด็จไปที่ไหน สำหรับซีโมนทรงสั่งให้เขาออกไปจับปลาอีก และได้ปลาอย่างอัศจรรย์ซึ่งแปลว่าทรงทำให้เขาพ้นข้อจำกัดขีดขั้นความสามารถประสามนุษย์ ที่เป็นคนบาปและความอ่อนแอ ทำไม่ได้ให้กลับทำสำเร็จ อาศัยความนอบน้อมเชื่อฟังรับทำหน้าที่รับใช้พระองค์ บทอ่านที่หนึ่งหนังสือประกาศกอิสยาห์วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกอิสยาห์มาเป็นประกาศกเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ นิมิตที่ประกาศกอิสยาห์เห็นเป็นการที่พระเจ้าทรงเรียกและชำระท่านให้ไปทำหน้าที่ประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ ของพระเจ้า ท่านบันทึกการเรียกนี้ ท่านบันทึกการเรียกเนี่ยว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรยูดาห์ กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์ในปีเจ็ดร้อยสี่สิบก่อนคริสตศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา ช่วงนั้นน่ะเขาได้รับเรียกโอ้โหอิสยาห์นี่มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้านานมากเลยนะครับตีซะเจ็ดร้อยสี่สิบปีก่อน ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมากษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์นิมิตนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ ที่จริงพระองค์ไม่ได้ทรงว่าราชการในบั้นปลายชีวิตกษัตริย์อุสยาเนี่ยที่สิ้นพระชนม์เนี่ยบั้นปลายชีวิตไม่ได้ว่าราชการเพราะเป็น พระโรคเรื้อนบนพระวรากายแล้วก็มีพระโอรสคือโยธามโยธามเป็นพระโอรสทรงว่าราชการแทนพระบิดาในช่วงเวลานั้นและก็ขึ้นของราชเมื่อพระราชบิดาสิ้นพระชนม์นะครับพระบิดาเจ้าก็ทรงเรียก อิสยาห์ในช่วงที่กษัตริย์อุสยาห์สิ้นพระชนม์ช่วงนี้พอดี เหตุการณ์เกิดขึ้นในอาณาจักรยูดาห์ก็มีความหมายว่ามีพระวิหารกรุงเยรูซาเล็มตั้งอยู่ แต่ภาพนิมิตที่อิสยาห์เห็นนี้น่าตื่นตาตื่นใจมาก ท่านเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่บนพระบัลลังก์สูง ชายฉลองพระองค์เต็มแผ่เต็มพระวิหาร เราก็จินตนาการตามภาษาซื่อแล้วเราผู้เข้าเฝ้าพระองค์จะไปยืนตรงไหนก็ชายฉลองพระองค์แผ่เต็มพระวิหารลานพระวิหารท้องพระโรงเราจะไปยืนตรงไหน คงจะยืนอยู่ด้านนอก โลกทัศน์ของคนโบราณจะพบว่าพักพระเจ้าจะมีจิตที่เรียกว่าเซราฟ ร้องรับสรรเสริญพระเจ้าอยู่หน้าพระบัลลังก์ของพระเป็นเจ้าเขาร้องว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล แผ่นดินทั้งหมดเต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เสียงร้องก้องสั่นสะเทือนยังเสาประตู ผู้เข้าเฝ้าคงยืนอยู่ด้านนอกอย่างที่เราจินตนาการตรงเสาประตูจึงรู้สึกความสั่นก้อง กระทบเสาสองต้นนี้ เวลากษัตริย์โซโลมอนสร้างพระวิหารกรุงเยรูซาเล็ม ก็มีรับสั่งให้ทำเสาสองต้นใหญ่หรูหราไว้หน้าประตูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสาสองต้นมีชื่อว่าโบอาสต้นหนึ่งและก็ยาชินต้นหนึ่ง เราไปอ่านนะครับในหนังสือ พงกษัตริย์จะมีเล่าว่าเวลากษัตริย์โซโลมอนสร้างพระวิหารถวายแด่พระเจ้าจงใจสร้างเสาสองต้นตรงประตูเข้าพระวิหารแล้วแกะสลักลวดลายวิลิศมาหราเป็นเสาทองสำริดนะครับ ใช้ช่างทองที่มีฝีมือชื่อฮีรามสลักลวดลายวิจิตรงดงามบนหัวเสา แต่สิ่งที่อิสยาห์รู้สึกคือท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนบาปที่ได้เห็นภาพแห่งพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าแล้วอิสยาห์เขียนแบบนี้ครับ วิบัติเกิดแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากมีมลทิน อาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติริมฝีปากมีมลทิน ถึงกระนั้นในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล แทนที่อิสยาห์จะรู้สึกหยิ่งจองหองอิสยาห์รู้สึกว่าตายแล้ว เราเป็นคนบาปเราไม่เห็นภาพนี้ได้ยังไงเห็นภาพพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้าเราไม่สามารถจะเห็นภาพนี้ได้ เพราะนั้นชาวอิสราเอลถือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกเขา กษัตริย์ในโลกนี้เป็นเพียงผู้แทนของพระเจ้าให้ปกครองประเทศและพระเจ้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประชาชาติทั้งมวลอีกด้วยอิสยาห์จึงได้พูดคำว่าข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลข้าพเจ้าต้องตายแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนที่มีริมฝีปากไม่สะอาด มีชีวิตอยู่ในหมู่ชนที่มีริมฝีปากไม่สะอาดด้วยเช่นกัน เสราฟเมื่อกี้บอกว่าจินตนาการหรือว่าโลกทัศน์ของคนโบราณเวลาพระเป็นเจ้าประทับอยู่จะมีเสราฟเสราฟนี่เป็นจิตรับใช้เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านะครับแล้วเพราะฉะนั้นอิสยาห์จึงบอกว่าข้าพเจ้าเห็นเสราฟตนหนึ่งนำคีมไปคีบถ่าน ที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ที่เวลามี เตาไฟเพื่อจะได้ถวายกำมยานสรรเสริญพระเป็นเจ้าแบบนี้นะครับเสราฟไปคีบถ่าน เสราฟซึ่งเป็นจิตรับใช้เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านำคีมคีบถ่านที่ลุกจากพระแท่น มาสัมผัสปากของประกาศกอิสยาห์ พูดว่า ดูสิสิ่งนี้สัมผัสริมฝีปากของท่านแล้ว ความผิดของท่านก็ถูกลบล้างแล้ว บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว เวลาสังฆานุกรจะเข้ารับการปกมือจากพระสังฆราชในพิธีบวชพระสงฆ์เขาจะต้องนอนราบก้มหน้าลงกับพื้นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าคว่ำหน้าลงไปเลยนะครับนอนคว่ำหน้า เป็นเครื่องหมายแสดงความต่ำต้อยเป็นคนบาปเป็นฝุ่นดิน แต่พระเจ้าจะทรงยกเขาขึ้นมาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เสราฟก็เอาคีมไปคีบถ่านมาแตะริมฝีปากของ ประกาศก อิสยาห์แล้วก็บอกว่าสิ่งนี้ได้ชำระล้างท่านแล้วท่านจะอย่าพูดอีกว่าไม่สะอาด แล้วอิสยาห์ตอบอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ลืมตัวท่านเพื่อผู้อื่น แล้วเขาจะไม่ลืมท่าน ดังนั้นสิ่งใดที่ท่านอยากให้ผู้อื่นกระทำแก่ท่าน จงกระทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน
อิสยาห์ตอบอย่างไร ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถิด เวลาอิสยาห์ได้รับการชำระล้างริมฝีปาก เสราไปคีบถ่านมาแตะที่ริมฝีปากเป็นการลบล้างบาปแล้วอย่าพูดอย่างนี้อีกอย่าพูดว่าตัวเองเป็นคนที่มีมลทินเพราะท่านได้รับการ ลบล้างบาปแล้ว ก็มีเสียงของพระเจ้าตรัสว่าเราจะส่งใครใครจะไปแทนเรา แล้วคราวนี้อิสยาห์ก็พูดว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถิด ใครจะลืมวันที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้มารับใช้พระองค์โดยเฉพาะการเรียกที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ งั้นอิสยาห์เขียนบันทึกเอาไว้ในหนังสือของท่านอย่างละเอียดใครจะลืมเหตุการณ์แบบนี้ได้ บรรดาคุณพ่อที่พระเป็นเจ้าเรียกมารับใช้เป็นพระสงฆ์เขาจะไม่มีวันลืม ชีวิตของเขาที่เขาตัดสินใจมาเป็นพระสงฆ์เหตุการณ์อะไรนะหรือว่าใครนะเป็นอิทธิพลที่ มีต่อจิตใจทำให้เขาได้ สมัครใจมารับใช้พระเป็นเจ้าซิสเตอร์บราเดอร์หรือแม้แต่พี่น้องทุกคนก็เช่นกันนะครับ เราตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยรับใช้พระศาสนาเราไม่มีวันลืมวันที่พระเจ้าเรียกเรา เรามาพิจารณาบทพระวรสารและบุญลูกากันนะครับ ในวันนี้เล่าเรื่องการเรียกบรรดาอัครสาวกคราวที่แล้วจบตรงที่พระเยซูเจ้าทรงออกจากศาลาธรรมเมืองนาซาเรตเพราะชาวนาซาเรตบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ไม่เชื่อในพระองค์คราวนี้พระองค์ไปเรียกอัครสาวกรุ่นแรกเราตามพระองค์เห็นไหมครับนี่เป็นเริ่มต้นพระภารกิจเพิ่งจะไปเรียกสาวกแต่วันที่เรียกสาวกพวกเขาจะไม่มีวันลืมเลยเหมือนที่พระบิดาทรงเรียกประกาศอิสยาห์ ในวันนี้เล่าเรื่องการเรียกบรรดาอัครสาวกรุ่นแรกของพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงใช้เรือของเปโตรเป็นที่ประทับและทรงหันหน้าเข้าหาฝั่ง ทะเลสาบกาลิลีเนี่ยมีเรือจอดอยู่พระเยซูเจ้าทรงใช้เรือของเปโตร นะครับทรงยืนแล้วก็เทศสอนนะครับ เป็นการเทศสอนที่ใครๆก็อยากมานั่งฟังมันอยู่ริมชายทะเล มีลมพัดคลายความร้อน ลมทะเลในเวลากลางวันพัดจากทะเลเข้าหาฝั่ง คงเป็นพาหะนำพระสุรเสียงของพระเยซูเจ้าไปสู่ผู้ฟังที่นั่งเรียงรายอยู่ คล้ายๆเครื่องเครื่องขยายเสียงในยุคปัจจุบันนี้แต่แต่ก่อนไม่มีไมโครโฟนไม่มีลำโพง พระองค์ทรงยืนอยู่ริมชายหาดแล้วลมก็พัดเสียงเข้าไปหาฝั่งผู้คนก็นั่งอยู่บนฝั่งทะเล คล้ายๆเครื่องขยายเสียงชั้นดีเลยนะครับพระเยซูเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจทั้งในคำพูดและกิจการ เมื่อพระองค์ทรงเทศจบแล้วพระองค์ทรงขอให้ซีโมนถอยเรือออกไปจับปลาแค่เทศเราก็ประทับใจแล้วนะแต่ว่าพระเยซูเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจทั้งในวาจาและกิจการพอเทศจบพระองค์ก็บอกเปโตรบอกว่าเอาเรือออกไปจับปลา เราพอจินตนาการได้ว่าเช้าวันนั้นพวกเขาเพิ่งจะนำเรือกลับเข้าฝั่งเพราะชาวประมงหาปลาเวลากลางคืน ลมบกพัด จากบกสู่ทะเลพัดไปหาปลาทั้งคืนพอเช้าลมทะเลพัดจากทะเลเข้าหาฝั่งก็เอาเรือกลับมาซักอวนเลิกแล้ว เราพอจินตนาการได้ว่าเช้าวันนั้นพวกเขานำเรือกลับเข้าฝั่ง ฟังพระเยซูเจ้าไปด้วยซักอวนไปด้วยเพราะเพิ่งกลับจากหาปลาในตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเปโตรจึงทูลพระเยซูเจ้าว่าพระอาจารย์พวกเราทำงานหนักมาทั้งคืนแล้วจับปลาไม่ได้เลย แต่เมื่อพระองค์มีพระดำรัสข้าพเจ้าจะลงอวน พวกเขาจับปลาได้อย่างอัศจรรย์เกินความเข้าใจของชาวประมงอาชีพที่หาปลามาอย่างโชคโชน ในพระคัมภีร์เขียนว่าพวกเขาจับปลาได้จำนวนมากจนอวนเกือบขาด เขาจึงส่งสัญญาณเรียกเพื่อนในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยพวกนั้นก็มาและนำปลาใส่เรือเต็มทั้งสองลำ จนเรือเกือบจมโอ้โห พวกเขารู้ได้ทันทีเลยว่าที่พวกเขาจับปลาได้เป็นเพราะฤทธิเดชแห่งอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าพวกเขาเป็นชาวประมงอาชีพเขารู้ดีจะจับที่ไหนจับเวลาไหนตอนไหนจับได้ไม่ได้ เขารู้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์หรอกมันเป็นเรื่องที่พระผู้เป็นเจ้าทรงทำอัศจรรย์ สิ่งที่ซีโมนทำต่อไป ก็เหมือนกับที่อิสยาห์รู้สึกทันทีเลยว่าตนเองได้มาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและต้องตายแล้วเพราะมีริมฝีปากไม่สะอาด เปโตรรู้ได้ทันทีเลยว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนที่อิสยาห์รู้ได้ทันทีเลยว่าเขาได้เห็นภาพเนี่ยเขาต้องตายแล้วเพราะว่าเขามีริมฝีปากไม่สะอาดเขาเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปโตรทำทำยังไงเปโตรก็เช่นกันเปโตรเข้ามากราบที่พระชานุของพระเยซูเจ้าพระชานุแปลว่าหัวเข่านะครับกราบที่พระชานุแล้วทูลว่าโปรดไปจากข้าพเจ้าเสียเถิดพระเจ้าข้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป โอ้โหอิสยาห์กับเปโตรเนี่ยหัวใจเดียวกันเลยเขารู้ได้ทันทีเลยว่าเขามาอยู่ต่อหน้าคนที่เป็นเป็นพระไม่ใช่เป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเขาไม่สมควร โปรดไปจากข้าพเจ้าเสียเถิดพระเจ้าข้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป ยากอบและยอห์นบุตรของเสเบดีผู้ร่วมจับปลากับซีโมนก็อยู่ตรงนั้นด้วย พระเยซูเจ้าจึงทรงถือโอกาสเรียกเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นชาวประมงหามนุษย์ เมื่อพวกเขานำเรือกลับถึงฝั่งแล้ว ก็ละทุกสิ่ง และติดตามพระองค์ไป เรากำลังเดินตามพระเยซูเจ้าไปทีละก้าวทีละก้าวแล้ววันนี้เขาก็เล่าเรื่องพระเยซูเจ้าทรงเรียกลูกศิษย์รุ่นแรก แต่ประทับน่าประทับใจมากว่าพวกลูกศิษย์เวลาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเยซูเจ้า เขาเหล่านั้นรู้ได้ทันทีเลยว่า ลำพังมนุษย์ทำเรื่องนี้ไม่ได้คนคนนี้ไม่ใช่มนุษย์เป็นพระเป็นเจ้าเขาทิ้งทุกอย่างแล้วตามพระเยซูเจ้าที่เรียกเขาไปทันที พระวรสารและบทอ่านที่หนึ่งเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันอิสยาห์เปโตร เล่าเรื่องเดียวกันการเรียกของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ให้มารับใช้พระองค์ เวลาเราได้รับเรียกจากพระเจ้า สิ่งที่เรารู้สึกก็คือ เราเป็นคนบาปนะครับ เราเป็นคนบาปเราไม่เหมาะสมแต่พระเจ้าทรงเรียกเรา ไม่เหมาะสมจะทำหน้าที่สูงส่งนี้แต่พระเจ้าทรงทำเครื่องหมายว่าพระองค์ทรงพอพระทัยเลือกเรา เราผ่านบทอ่านมาสองบทนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูบทพระวรสารบทอ่านที่หนึ่งยังให้ข้อคิดแก่เราอีกครับยังไม่จบเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
โลกของเด็กๆ เป็นโลกที่ไร้พรมแดน เป็นโลกที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนกันหมด พวกเขาสื่อกันเองรู้เรื่องด้วยภาษาของเด็ก มาร่วมกันสร้างสรรค์พวกเขาให้เป็นคนดีที่มีคุณค่าต่อสังคมนะคะ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณภาพชีวิต
ในบทอ่านที่หนึ่งพระเป็นเจ้าทรงเรียกประกาศกอิสยาห์นะครับในยุคสมัยที่กษัตริย์อุสยาห์สิ้นพระชนม์ช่วงเวลานั้นเจ็ดร้อยสี่สิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติ พระเยซูเจ้าทรงเรียกเปโตร แล้วทั้งเปโตรและอิสยาห์พูดอย่างเดียวกันก็คือว่าข้าพเจ้าต้องตายแล้วข้าพเจ้าเป็นคนมีริมฝีปากไม่สะอาดข้าพเจ้าเป็นคนบาปเปโตรบอกพระเยซูเจ้าบอกว่าโปรดไปจากข้าพเจ้าเถอะเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป มีคุณแม่คนหนึ่งนะครับเขามีลูกสองคนเป็นพระสงฆ์ แล้วก็ คนที่ สัตบุรุษในวัดก็จะรู้สึกชื่นชมคุณแม่คนนี้มากเลยวันหนึ่งคุณแม่คนนี้เขาก็เดินไปวัดตามปกติในมิสาวันอาทิตย์สัตบุรุษก็เข้ามาทักบอกโอ้เจ๊เจ๊มีบุญจังเลยนะมีลูกไปบวชตั้งสองคน แล้ว แม่คนนั้นเขาก็ตอบออกมาบอกว่าอ๋อ เราไม่มีอะไรหรอกเราเป็นคนบาป แต่พระเป็นเจ้าทรงเรียกเขาเราเป็นคนบาปเราก็มีแต่สวดให้เขาแล้วก็ขอบคุณพระเราไม่สามารถจะทำสิ่งนี้ได้หรอก โอ้คำคำตอบของแม่คนนั้นที่บอกว่าเราไม่มีอะไรหรอกเราเป็นคนบาป พระเป็นเจ้าทรงเรียกเขา เพราะฉะนั้นเปโตรกับอิสยาห์เขาก็จะรู้สึกสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับ พระวรสาร เพิ่งจะมาถึงสัปดาห์ที่ห้านะครับเริ่มต้นพระภารกิจของพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยให้บรรดาอัครสาวกมาเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์ ทุกยุคทุกสมัยแม้ในปัจจุบันพระองค์ก็ยังทรงเรียกบางคนให้มาทำหน้าที่ แบบอัครสาวกในการเทศสอนในที่สาธารณะ บางคนก็ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ต้องสอนลูกๆในครอบครัว เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราพระองค์ทรงเมตตาให้อภัย ทรงมองข้ามความอ่อนแอและความบาปผิดในชีวิต ประทานพระพรให้เราสามารถทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้จนสำเร็จ ศาสนาคาทอลิกจึงเป็นศาสนาที่คริสตชนเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้าคริสตชนต้องรับใช้พระเจ้าในการขับเคลื่อนพระศาสนจักรให้ก้าวหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางคือพระอาณาจักรของพระเจ้าที่สมบูรณ์ เราทุกคนได้รับเรียกให้เป็นผู้ร่วมงานแม้เราเป็นคนบาปพระเจ้าก็ทรง ยกเราขึ้นมา ในวันที่พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงได้รับเลือกเป็น พระสันตะปาปานะครับเลือกจากบรรดาพระคาร์ดินัลทั่วโลกให้ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปา ตามธรรมเนียมปฏิบัติพระองค์ต้องทรงปรากฏองค์ทรงมุกระเบียงหน้าพระมหาวิหารและบุญเปโตรเพื่อพบกับสัตบุรุษที่มรอแสดงความยินดี วันนั้นเป็นวันที่สิบสามมีนาคมคศสองพันสิบสามเขียนเป็นตัวเลขก็ สิบสามทับ สามทับหนึ่งสาม เมื่อพระองค์ปรากฏองค์ด้วยการสวมสโตลาเรียบง่ายไม่เหมือนกับที่พระสันตะปาปาองค์ก่อนๆเคยใช้พระองค์ทรงกล่าวทักทายเพียงเล็กน้อยแต่ทรงขอให้บรรดาสัตบุรุษได้สงบ และร่วมใจสวดภาวนากับพระองค์ ซึ่งก็ไม่เคยมีพระสันตะปาปาองค์ใดทำแบบนี้ พระองค์ทรงก้มพระเศียรและสวดภาวนาอย่างสุภาพถ่อมตนอันเป็นภาพแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นในประวัติพระศาสนจักรที่ผ่านมา และหลังจากนั้นไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใดก่อนจะทรงลาก็จะต้องตรัสว่าสวดให้พ่อด้วย การที่เรารู้สึกอยู่เสมอว่าเราเป็นคนบาปแต่พระเจ้าทรงพระเมตตายกเราขึ้นมาเป็นลูกและเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์ ยิ่งต้องทำให้เราตระหนักถึงความจริงที่อิสยาห์รู้สึกในบทอ่านที่หนึ่ง อิสยาห์พูดว่า วิบัติแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากมีมลทิน อาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติริมฝีปากมีมลทิน ถึงกระนั้นในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล และที่นักบุญเปโตรรู้สึกในพระวรสารโปรดไปจากข้าพเจ้าเสียเถิดเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป การตระหนักว่าเราเป็นคนบาปเป็นสถานภาพที่ปลอดภัยและ สถานภาพที่ปลอดภัยกว่าความรู้สึกว่าเราปลอดภัยดีแล้วเรารู้สึกเสมอว่าเราเป็นคนบาปเป็นสถานภาพที่เราจะปลอดภัย มากกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราเราดีแล้ว บทอ่านที่สองจดหมายนักบุญเปาโลนะครับ เขียนถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง นักบุญเปาโลสารภาพกับชาวโครินธ์ว่าอะไรที่ท่านสอนท่านได้รับธรรมประเพณีนี้มาจากบรรดาอัครสาวกอีกทอดหนึ่ง นักบุญเปาโลไม่ได้อยู่ในหนึ่งในสิบสองอัครสาวกนะครับ อัครสาวกมีสิบสององค์นักบุญเปาโลเขาไม่ได้เป็นหนึ่งในอัครสาวกทั้งสิบสองเขามาทีหลัง เมื่อเวลาเขาเขียนจดหมายเนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่เขาได้รับมาเนี่ยธรรมประเพณีเหล่านี้เขาได้รับมาจากอัครสาวกอีกทอดหนึ่ง คือพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็นี่ก็กำลังจะบอกแล้วครับเขาได้รับเรื่องอะไรมาพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ ถูกฝังไว้สามวัน แล้วเสด็จกลับคืนพระชนมชีพ ทรงประจักษ์มาให้แก่อัครสาวกและพี่น้องบางคน รวมทั้งท่านคือนักบุญเปาโล ซึ่งมาหลังสุดในบรรดาอัครสาวก ท่านกลับใจหลังคนอื่นที่ได้เชื่อในพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าก็ยังทรงเมตตาให้ท่านมาอยู่ในหมู่อัครสาวก เป็นอัครสาวกคนสุดท้ายท่านเขียนว่าข้าพเจ้าเป็นผู้น้อยที่สุดในบรรดาอัครสาวกและไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นอัครสาวกเพราะข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนพระศาสนจักรของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ด้วยเดชะพระหฤทัยสถานของพระเจ้า ท่านอยากจะพูดว่าท่านไม่น่าจะได้มาอยู่ตรงนี้เลยท่านเป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดท่านพูดแบบนั้นนะครับในบั้นปลายชีวิตของนักบุญเปาโลเชื่อว่าเมื่อท่านคิดถึงเรื่องเหล่านี้ท่านยิ่งต้องรู้สึกซาบซึ้ง ในความรักของพระเยซูเจ้าที่ทรงมีต่อท่าน ทำไมท่านจะไม่ออกไปเทศสอนรับใช้ พระเจ้าผู้ทรงเมตตาต่อท่านเยี่ยงนี้ ทำไมท่านจะไม่ประสบความสำเร็จในการแพร่ธรรม ท่านเข้าใจคนบาปเพราะท่าน ย่อมยอมรับรู้ว่าท่านเป็นคนบาปมาก่อนคนบาปที่ได้รับอภัยอย่างมากจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกประกาศกอิสยาห์ผู้ที่ยอมรับว่ามีริมฝีปากไม่สะอาดน่าจะตายไม่สมควรได้เห็นพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกเปโตรผู้ทูลพระเยซูเจ้าว่าโปรดถอยไกลไปจากท่านเพราะท่านเป็นคนบาป พระเจ้าทรงเรียกนักบุญเปาโลผู้เปรียบเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดไม่น่าจะได้มาอยู่ในตำแหน่งอัครสาวกของ คนต่างศาสนาเลย มีคนดีกว่าท่านน่าจะมาอยู่ก่อนท่าน ข้าแต่พระเจ้าโปรดชำระลูกให้สะอาด โปรดให้เสราฟนำถ่านไฟหน้าพระบัลลังก์ ที่พระองค์ประทับมาชำระล้างริมฝีปากของลูก โปรดส่งลูกไปรับใช้พระองค์ในหน้าที่กิจการงานประจำวันของลูก โปรดทรงทำให้ลูกพ้นข้อจำกัดขีดขั้นความสามารถประสามนุษย์ที่เป็นคนบาป และความอ่อนแอทำไม่ได้ให้กับทำสำเร็จอาศัยความนอบนอบเชื่อฟังรับใช้พระองค์ พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าแต่พระเจ้าจอมจักรวาล อาเมน สวัสดีครับ